สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้นะครับก็มีสินค้าดีๆเข้ามานำเสนอนะครับ เป็นหางตานกนะครับ เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง ครับผม แล้วก็ เอ็น ที หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็มีหางบิ๊กจิ๋วแปดแปดด้วยครับ นี่ครับตัวนี้ เอ็น ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ มีบังโคลนมาให้ด้วยนะครับบังโคลนใหญ่ครับรุ่นนี้ วงล้อสามสิบนิ้วนะครับ เล็บล้อห้านิ้วครับผม ตัวนี้ก็เป็นรุ่น เอ่อสี่เกียร์นะครับ หกเพลาครับ หกเพลาสี่เกียร์ สามเกียร์เดินหน้านะครับหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับผมนี่ครับเกียร์ สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับ ตัวนี้ก็จะแถมที่ค้ำยันมาด้วยนะครับ ก็จะมีตัวบังโคลนตัวบังกันสาดด้วยนะครับเป็นยางให้สองสองเออหนึ่งคู่ครับ รุ่นนี้ ตัวนี้ก็ แล้วก็เป็นลูกเตะนะครับเตะ เป็นเตะล่างนะครับ เตะล่าง มีแท่นเครื่องแถมให้ด้วยครับ อันนี้ก็เป็นหางบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับบิ๊กจิ๋วแปดแปดเตะบนครับเตะบน วงล้อนี่ยี่สิบแปดนิ้วนะครับเล็บล้อสามนิ้ว เป็นหัวแดงนะครับหัวสีแดงหางสีขาวนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสามสามเกียร์นะครับ สองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็น ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ สีน้ำเงินครับ เอ็น ที หนึ่งหนึ่ง นี่ก็วงล้อยี่สิบแปดนิ้วนะครับเล็บล้อสามนิ้วครับผม ก็จะมีซองผานมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นสามเกียร์นะครับสามเกียร์ สองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับ ใช้ดีนะครับไถเร็วไถเบาครับ ถ้าตัวนี้จะเป็นสี่เพลานะครับ สี่เพลา อยู่ด้านในก็จะเป็นหางบิ๊กจิ๋วนะครับ นี่นะครับหางบิ๊กจิ๋วด้านใน ด้านในโกดังครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถาม หรือว่าสั่งจองกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับผมเก็บเงินปลายทางครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับพายุเข้า ครับผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ